กลับมาอยู่ด้วยกันต่อครับผมช่วงที่ สาม ของบุรีรัมย์ทูเดย์นะครับช่วงนี้ข่าวกีฬากับช่วงของ
ครับผม
Anant Sport นะครับสนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์โดยบริษัทเบียร์สมบูรณ์สุขหัวมุมตลาดทองกู้เกียรติกูลคิดถึงสิงห์คิดถึงเบียร์สมบูรณ์สุขสุขทุกครั้งที่สั่งเรานะครับ
ครับผม
ช่วงสุดท้ายเป็นเรื่องของกีฬาวันนี้จะมีไฮไลท์การแข่งขัน
อ่า
ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่สามสิบห้า
ครับผม
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ครับนะ
มีผลคะแนนมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ครับผมในส่วนของไฮไลท์โปรแกรมการแข่งขันโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ครับอาทิตย์นี้เตะครบทุกคู่ครับพร้อมกัน
ครับ
สิบแปดนาฬิกา
สิบแปดนาฬิกา
สิบคู่ด้วยกันครับเป็นนัดที่สามสิบหกครับ
ครับผม
สามสิบหกนะฮะ
และเดี๋ยวเราจะมีตารางนัดที่ สามสิบเจ็ด มาฝากคุณผู้ชมด้วย
ครับผมนะฮะไปชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่สามสิบหกนะครับเลือกคู่นี้ครับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิลนะครับบุรีรัมย์ทีมอันดับสองของตารางครับแล้วก็ชัยนาทนี่ทีมอันดับสิบสามนะครับที่ iMobile Stadium นะครับไปดูไฮไลท์เกมการแข่งขันครับ โดยทางด้านของกุนซือปราสาทสายฟ้าอเล็กซานเดอร์กามานะครับก็ drop ทางด้านของอดิศักดิ์ไกรสอนเป็นตัวสำรองครับแต่ก็ใช้ทางด้านของนิติพงษ์เสลานนท์ยืนกลางดันคาเมโลกอนซาเลสจับคู่หน้ากับปาตินโยครับ ส่วนฝั่งชัยนาทฮอร์นบิลทางด้านของเสด็จมีลาบนี่ก็ส่งผู้เล่นต่างชาติลงคนเดียวนะครับคือซีออนพาวเวอร์นะครับ แล้วก็หน้าเป็นทางด้านของสมเจตสันตบุตรนะครับลูกแรกนะฮะเป็นทางด้านของชัยนาทมีโอกาสก่อนนะครับตั้งแต่ในช่วงต้นเกมเลยทีเดียวนะครับอ่านะฮะเปิดเข้ามาครับ แล้วก็นี่ฮะทะลุเข้ามา เบาไปครับเจ้าแชมป์ศิวรักษ์เสกเมืองก็เซฟไปได้หลังจากนั้นน้องแบงก์ก็เคลียร์ออกไปฮะ ลูกนี้ครับ ดูจังหวะครับมา
นี่ใช้สนาม iMobile Stadium ที่บุรีรัมย์
ที่บุรีรัมย์ของเรานี่เองนะครับเป็นเกมที่นัดสามสิบหกสำคัญมากครับกับเกมการแข่งขันนัดนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องการสามแต้มครับ
ครับผม ครับ
ทางบุรีรัมย์บ้างครับนี่กดฮะน้องแบงค์แล้วก็เป็นนี่ฮะคาเมโลกอนซาเลสนะครับนาทีที่สิบเก้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ มาได้ประตูนำออกห่างครับจากการเปิดมุมเข้ามาจากสุชาวนุชนุ่มแล้วก็มาลูกมัน ไปเข้าทางน้องแบงก์ก่อนนะครับซัดแต่ไม่เต็มข้อบอลฉลับออกไปโดนทางด้านของคาเมโลกอนซาเลสสวนกลับนะครับ
ครับ
เป็นประตูขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับรางวัลหนึ่ง
ครับผมในนาทีที่ สิบเก้า นะครับ
สิบเก้าครับมานี่ฮะมันเฮดโค้ชสตาร์โค้ชคลายความอึดอัดลงบ้างแล้วครับ
ครับผม
หลังจากขึ้นนำนะฮะ คือตอนนี้จ่าฝูงเป็นชลบุรีนะครับนำอยู่หนึ่งแต้มดังนั้นบุรีรัมย์นัดนี้ยังไงก็ต้องเก็บสามแต้มไม่ได้
ครับ
นะครับ เขาบอกว่าต้อง รอรอลุ้นเหมือนกันนะครับในส่วนคู่ชลบุรีแล้วก็มาเป็นลูกที่สองครับเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะฮะถัดมาลูกที่สองเกิดขึ้นนะครับจากปัตตินโยหลุดมาฝั่งซ้ายครับปาดบอลมาหน้าประตูนะฮะ
ครับ
หน้าผ่านพานุวัฒน์ ไฟไหลไปแล้วนะครับเขาเจ้าตัวสกัดผิดเหลี่ยม นะฮะมาก็เลยเป็นเข้าประตูตัวเองไปครับบุรีรัมย์นำไปก่อนแล้วสองประตูต่อศูนย์แต่จริงๆแล้วถ้าหลุดมาก็ยังมีทางด้านของเสลานนท์
ครับ
นะฮะรอรอซ้ำอยู่นะครับ
นี่พอได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ไม่ว่าจะเป็น อ่า กามาแล้วก็ลุงเนวินประธานสโมสร
<laughs> ครับผมนั่น
ก็ต่างดีใจนะครับ แล้วก็เชื่อว่าแฟนบอลใน iMobile Stadium ก็ดีใจ
อืม โอ้เฮเลยทีเดียว
เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าแมตช์นี้ต้องเก็บ สาม แต้มให้ได้
ถ้าใครดูเรียลไทม์ตอนนั้นฝั่งชลบุรี เอฟ ซี นี่คะแนนรู้สึกจะสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ด้วยคือถ้าออกแบบนี้บุรีรัมย์นำแน่นอน
มีโอกาส
<laughs> แต่ก็ต้องลุ้นกันนะฮะนี่ฝั่งเซอร์เจเด็ดมีลาบนะครับกุนซือของทางด้านของชัยนาทนะครับ
นาทฮอบิน
เอาละครับมาตัดมานะครับแล้วก็เป็นบุรีรัมย์ครับมีโอกาสที่จะได้ประตูคาเมโลกอนซาเลสเน้นไปหน่อยครับ
อืมนิดเดียว
เน้นไปหน่อย
ครับ
<laughs> เน้นไปเน้นเยอะไปหน่อยนะออกข้างไปเฉียวเสาไปครับอ๋อนี่ครับ เกือบแล้วฮะคู่หูคนนี้ครับเป็นทางด้านของอ่าปาตินโยเปิดจ่ายมาให้คาเมโลกอนซาเรส
ครับ ครับ
ง้างซ้าย
คือทุกครั้งที่ปาติโยกับคาเมโลได้ลงสนามทุกคนจะอุ่นใจ
เน้น
โดยเฉพาะแฟนๆของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
<laughs> เรียกว่าคู่หน้าครับคู่หน้านี่เชื่อได้เลยทีเดียวว่าจะ
ครับ เหมือนเขารู้ใจกัน
รู้ใจกันครับนี่จังหวะอนาวินที่โดนแขนนะครับของทางด้านฝั่งชัยนาทแล้วก็ล้มลงไปฮะ
ครับ
แล้ว
นี่คุณพ่อมือใหม่ <laughs> ลูกหน้าตาน่ารักเชียว
<laughs> น่ารักน่ารักครับ บุรีรัมย์มาเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นอนาวินจูจีนนะครับโอ้ลูกนี้ครับมาในช่วงจะนาทีที่เจ็ดสิบสามนะครับในครึ่งอ่า
ครึ่งหลังแล้ว
ครึ่งหลังแล้วนะครับอ๋อต้องขออภัยนะฮะครึ่งหลังแล้วนะ
ครับ
แต่จริงก็มีทางด้านของชัยนาทตีไข่แตกได้นะ
ชัยนาทตีไข่แตกตอนนาทีที่ ห้าสิบสอง
ครับผมนะฮะ
สอง ประตูต่อหนึ่ง พอครึ่งหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็นำไปเป็น
อืม
สาม ประตูต่อหนึ่ง
ครับผมนะเกมก็สนุกเลยทีเดียวนะครับจบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เก็บชัยได้นะฮะสามแต้ม
ครับ สาม ประตูต่อหนึ่งได้ไป
นะ
สาม แต้มนะครับผมส่วนคือที่เราลุ้นอีกคู่หนึ่งก็คือชลบุรี
ครับผมนะ ครับผมนะฮะชลบุรี เอฟซี
จบเกมก็
จบเกมชลบุรีนี่มามาไล่ทีหลัง
ชนะไปเหมือนกัน ครับ
นะฮะเป็นสามประตูต่อหนึ่งสกอร์นะครับเป็นสี่
ครับ
สี่สองเลยนะฮะ
ครับ
สุดสนุกเลยทีเดียวนะครับ
ชลบุรีนี้เตะกับ
ทางด้านของแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับมา
ครับผม ชนะไป สี่ ประตูต่อสอง
ครับผม
ณ ตอนนี้ก็คือคะแนนยังนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่ง คะแนน
เดี๋ยวเรามีตารางคะแนนมาให้ด้วยนะ
ครับ หลังจบเกมที่ iMobile Stadium เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนัดที่
ครับ
สามสิบหก
ครับ
ลุงเนวินชิดชอบประธานสโมสรก็บอกว่าวันนี้โชคดีที่เก็บ
ครับ
สาม แต้มได้นะครับ แต่ที่บอกว่าโชคดีเพราะว่า
อือฮึ
ฟอร์มในการเล่นยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ที่เก็บ
ครับ
สาม แต้มได้เป็นเพราะกำลังใจจากผู้เล่นที่ สิบสอง
ครับผม
ที่มาเชียร์กันเต็มสนามนะครับอีก
อือ
สอง นัดที่เหลือ
ครับผม
ถ้าอยากได้ หก แต้มลุงเนวินบอกว่าต้องเล่นให้ดีกว่านี้ และต้องขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆบุรีรัมย์ทุกๆคน
ลุงเนวินนะครับก็ส่งสารนะให้กับทางด้านของกูสิบสองนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลทางด้านของการแข่งขันนะครับทางด้านของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อวันอาทิตย์
ครับ
ที่ผ่านมาสิบคู่นะฮะนัดที่สามสิบหกครับน้องวันครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูผลการแข่งขันกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่อาร์มี่ยูไนเต็ดแพ้ให้กับสิงห์ท่าเรือ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ บางกอกกลาส เอฟ ซี ครับผมชนะให้ บี อี ซี เทโรไป สอง ประตูต่อหนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหมือนที่ชมไฮไลท์เมื่อสักครู่นะครับ ชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับ เชียงรายยูไนเต็ดเสมอกับสงขลายูไนเต็ดนะครับ ส่วนชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งเป็นทีมอันดับหนึ่งของตารางอยู่ตอนนี้ ชนะแบงคอกยูไนเต็ด สี่ ประตูต่อสองนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ เสมอกับศรีสะเกษ เอฟ ซี
ครับผม
ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับ
อืม
โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี ชนะ Air Force Central เอฟ ซี สาม ประตูต่อสอง ส่วนปตทระยองแพ้ให้กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ จี เอส อี สมุทรสงคราม เอฟ ซี แพ้กับเพื่อนตำรวจ ศูนย์ ประตูต่อห้า โอ้โห นี่ได้ ห้า ห้าประตูเลยนะครับ
ห้าลูก นะกดแท็ก <laughs> ครับ
ส่วนสุพรรณบุรี เอฟ ซีเสมอให้กับ ที โอ ที เอส ซี หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับผมนี่คือผลการแข่งขัน โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานัดที่ สามสิบหก ครับ
ครับผมดูทางด้านของผลการแข่งขันแบบนี้นะครับตอนนี้มีทีมที่ตกชั้นเพิ่มไปอีกหนึ่งทีมแล้วน้องวัน
ครับ ครับผม
ปีนี้ตกชั้นห้าทีมด้วยกันนะครับ ก็อย่างทางด้านของสงขลายูไนเต็ดนะครับอันดับสิบแปดตอนนี้ตกชั้นไปแล้วนะครับไม่ทันแล้วนะครับแต่เรามาดูทางด้านของตารางคะแนนครับโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากผ่านนัดที่สามสิบหกไปนะครับเหลืออีกสองนัดว่าตอนนี้ใครเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ครับ
สำหรับตารางคะแนนโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากเตะนัดที่สามสิบหกไปครบทุกสโมสรแล้วครับอันดับหนึ่งยังเป็นทางด้านของชลบุรี เอฟ ซี นะครับมีอยู่เจ็ดสิบสี่แต้มด้วยกันนะครับตามมาอันดับสองครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไล่มาติดๆครับเจ็ดสิบสามคะแนนนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับมีอยู่หกสิบแปดคะแนนอันดับสามครับทางด้านของ บี ซี เทโรศาสนะนี่อยู่อันดับสี่ครับหกสิบห้าคะแนนนะครับอันดับห้าเป็นทางด้านของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับหกสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันอันดับหกครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ห้าสิบหกคะแนนครับเจ็ดเชียงรายยูไนเต็ดห้าสิบเอ็ดคะแนนครับแปดอาร์มี่ยูไนเต็ดห้าสิบคะแนนเก้าบางกอกกราส เอฟ ซี ครับสี่สิบเก้าคะแนนครับสิบเป็นโอสถสภาหนึ่งร้อยห้าสิบสระบุรีนะครับ ต่อเนื่องครับอันดับที่สิบเอ็ดทางด้านของแบงคอกยูไนเต็ดครับสี่สิบแปดคะแนนครับสิบสองสิงห์ท่าเรือเท่ากันกับอันดับสิบเอ็ดนะฮะสี่สิบแปดคะแนนสิบสามศรีสะเกษ เอฟ ซี สี่สิบสามคะแนนครับสิบห้าอ่าสิบสี่ก่อนครับชัยนาทฮอร์นบิลเนี่ยสี่สิบสองคะแนนครับเท่ากับอันดับสิบห้าคือ ที โอ ที เอส ซี สี่สิบสอง คะแนนนะครับอันดับ สิบหก เพื่อนตำรวจนะครับ สี่สิบ คะแนนครับ สิบเจ็ด ปตทระยอง สามสิบเก้า คะแนน สิบแปด สงขลายูไนเต็ดครับ สามสิบสอง คะแนนครับ แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัลอันดับ สิบเก้า ยี่สิบเก้า คะแนน แล้วก็สมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับ อันดับ ยี่สิบ สิบหก คะแนนครับ ดูอย่างตารางคะแนนตอนนี้แล้ว
ครับ
นะฮะทีมท้ายตารางที่ไม่ทันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสงขลายูไนเต็ดเหลืออีกสองนัดนะครับไม่ทันแล้วนะฮะตกชั้นไปแล้วเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของ
เอ่อ ครับผม ครับ
Air Force Central นะครับนี่ไปก่อนหน้านี้แล้วครับรวมไปถึงในด้านของสมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับ
หล่นไปอีก
สงขลา
สาม ทีม
อือหือ
ครับผม ตอนนี้เราต้องลุ้นนะครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับชลบุรี เอฟ ซี
ครับ
อีก สอง นัดที่เหลือจะเป็นอย่างไรนะครับ
อีกสองนัดที่เหลือ
เชื่อว่าแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็น่าจะลุ้นให้ <laughs> คะแนนนำขึ้นมานะครับผมแต่ก่อนหน้านี้เราจะไปดูนัดที่
<laughs> ครับผม
สามสิบเจ็ด กันนะครับวันพุธกลางสัปดาห์พุธที่
ครับผม
ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตารางการแข่งขันว่าทีมไหนพบกับทีมไหนที่สนามไหนกันบ้างครับ นี่นะครับผมวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนัดที่ สามสิบเจ็ด ครับ บางกอกกลาส เอฟ ซี จะพบกับสิงห์ท่าเรือนะครับ ใช้สนาม ลีโอสเตเดียมนะครับ ส่วนทางด้านของ Bangkok United ครับผม พบกับ Air Force Central นะครับ เอ่อ Bangkok United กับ Air Force จะใช้สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
ครับผม ครับผม
บี อี ซี เทโรศาสนะครับ
อ่า
พบกับปตทระยองครับผม
ครับผมคู่นี้ก็ใช้สนามเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาด้วยกันนะครับ
ครับผมส่วนชัยนาทฮอร์นบิลกับชลบุรี
ครับ
เอฟ ซี
อ่า
อันนี้จะเป็นเขาพลองสเตเดียม
ครับผม
โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีนะครับ
ครับผม
พบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ใช้สนาม ที่
อ่าโอเค
อบจสระบุรี
อบจ ครับผม
ครับผม
อืม
และก็ยังมีเพื่อนตำรวจนะครับ พบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี เพื่อนตำรวจกับสุพรรณบุรีจะใช้สนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
อืม ครับ
ส่วนราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี พบกับเชียงรายยูไนเต็ดใช้สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีครับ ศรีสะเกษ เอฟ ซี จะพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับผม ใช้สนามศรีนครลำดวนที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สงขลายูไนเต็ดพบกับสมุทรสงครามจะใช้สนามตินสุรานนท์นะครับผม แล้วก็ ที โอ ที เอส ซี กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม
อืม
อันนี้จะใช้สนาม ที โอ ที Stadium นะครับ
อืม
นี่คือนัดที่ สามสิบเจ็ด พุธกลางสัปดาห์สำหรับ โตโยต้า ไทยพรีเมียร์ลีกที่จะถึงนี้
อ่าสามวันเตะเลยทีเดียวสามวันเตะอีกอ่ะนี่ก็เป็นนัดที่สามสิบเจ็ดนะครับแข่งทั้งหมดสามสิบแปดนัดอีกหกแต้มที่เหลือนะฮะดูอย่างนี้แล้วบุรีรัมย์ออกไปเยือนด้านของ
ครับผม ครับ ครับ
ที โอ ที เอส ซี
ครับ
ยังไงก็ต้องเก็บสามแต้มไม่ได้ครับเช่นกันกับจ่าฝูงอย่างชลบุรี เอฟ ซี ก็ไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิล
ครับ
นะเกมสนุกเลยเดียวทุกคู่นะครับในส่วนของการแข่งขันโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับนอกจากอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในเรื่องราวของฟุตบอล
ครับ
ที่ไอโมบายสเตเดียมนะเกมการแข่งขันที่เปิดบ้านพบชัยนาทฮอร์นบิลนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวของลมหายใจของบุรีรัมย์นะครับ
ครับ นั่นคือสนาม Chang International Circuit นั่นเองนะครับผม
ครับผมเขามีการจัดการแข่งขันนะครับทางด้านของการแข่งขันรถยนต์นะครับเป็นทางตรงนะครับ
ครับ
HI-CETANE สอง พันสิบสี่ ที่ Chang International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้เราทีมงานฮะไปเก็บภาพบรรยากาศ
ครับ
การแข่งขัน drag หรือว่ารถทางตรงสุดมันมาให้ทางคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการ บุรีรัมย์ทูเดย์ในช่วงของ Ant Ant Sport ได้ชมกันว่ามันขนาดไหน
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการแข่งขัน
ครับ
HI-CETANE สองพันสิบสี่ ที่ Chang International Circuit ครับ นี่
ครับผมเป็นการจัดการรายการแข่งขันระดับประเทศเลยนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องราวความเร็วของทางตรงนะฮะหรือว่า
ครับ
ภาษาอังกฤษแข่ง drag แข่ง drag นะน้องวันได้มีโอกาสไปชมยัง
ครับ ยังไม่ได้ไปเลยครับพี่เปเล่ ตั้งแต่มีการเปิดใช้สนาม Chang International Circuit
ครับผมส่วนใหญ่คนที่ชอบเรื่องราวของรถ drag สีสันบรรยากาศงานครับ <laughs> แม่อิจฉาทีมงานที่ไป
นี่ก็ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมที่ไปชมเนี่ยไปชมรถหรือว่าไปชมความสวยงาม
ของคู่กันนะรถยนต์กับความสวยความงามของคู่กันนะครับนี่ฮะแหมหลายๆรุ่นเลยฮะสำหรับการแข่งขันครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ
ครับ นี่
Vigo Titan Turbo สามพัน
ครับผม
นะครับหรือจะเป็นทางด้านของ All New Isuzu Turbo สามพัน นะครับหรือจะเป็นทางด้านของ New Chevy Turbo สามพัน นะครับรวมไปถึง Common Rail Turbo สามพัน ด้วยนะฮะแล้วอีกหลายๆรุ่นเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่เป็นทางด้านของรถกระบะนะครับบ้านเราก็ชอบสิงควันดำ
ครับแต่ควันดำจริงนะ
นะ ดำนะ <laughs> เป็นเครื่องเครื่องยนต์ดีเซลครับ
นี่ ครับ
ทำถ้าไม่ดำนี่ถือว่าไม่แรงนะฮะ
นี่ถ้าถ้าขับอยู่ข้างนอกหลายคนก็จะคิดว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ้าง
นะฮะ <laughs> อย่ามาขับข้างนอกนะ
ครับ
เพราะว่าในส่วนของการจัดการแข่งขันอย่างนี้นะรถหลายๆคันที่เขาเดินทางมาจัดการแข่งขันที่ท่านใครสังเกตผ่านหน้าโมบายต้องวันจะเห็น
ครับ
เขาใส่ทางด้านของรถคอนเทนเนอร์
ขนมา
ขนมาเลย
จะไม่มีการขับบนถนนปกติ
เขาบอกว่าไอ้พวกนี้นี่ขับได้เฉพาะทางสั้นๆ
ครับ
เกินนั้นพัง
โอ้
<laughs> เกินนั้นพังนะโอ้
ที่ว่าขับไม่ได้เพราะว่าควันจะไปบังวิสัยทัศน์ในการขับขี่ของรถคันอื่น
<laughs> ครับเนี่ยหลายๆรุ่นเลยกับการ
คือแสดงว่าเขาใช้ทำเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ
ครับ เพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับในส่วนของบรรดารถแข่งทั้งหลายเนี่ยดูฮะบรรยากาศนะฮะเหมือนต่างประเทศเลยนะน้องวัน
ครับ นี่ ครับ
ดูบรรยากาศนะครับส่วนแฟนที่เข้าไปชมครับบัตรราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะสำหรับการแข่งขันไม่ไม่แพงนะถูกด้วยนะฮะ
ครับ
สนามระดับ ระดับโลกขนาดนี้นะครับ
ครับ ซึ่งคู่ชิงแชมป์วันนั้นก็คือรุ่น All New D-Max
อ่า ครับผม
สูสีที่สุด <chuckles>
<laughs> สูสีที่สุดนี่คือว่าเวลาใกล้เคียงกันที่สุดนะครับเป็นทางด้านของที่หนึ่งเป็นหนุ่ยหนุ่ยเป๋อ
ครับ ครับ หนุ่ยเป๋อใช้เวลาไป
เนี่ย อ่าแปดจุด
แปดจุดศูนย์สามหนึ่ง วินาที
ครับผมนะฮะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่บอกว่าสูสี
ที่สองสองอ่าโจกาลาดนะครับ
เขา โจการาดครับผมแปดจุด
แปดจุด
โอ้ สูสีจริงๆนะพี่เปเล่แปดจุดศูนย์สี่ศูนย์วินาที
ศูนย์ สูสีอะ ห่างกันจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าหรือเปล่า
ครับ
หรือเปล่าเนี่ยนะ
นี่
นิดเดียวนั่นเองนะครับ
อ่ะ คุณผู้ชมที่มีโอกาสก็แวะมาชมการแข่งขันที่สนาม Chang International Circuit กันได้นะครับ
ครับผมยังมีอีกหลายเรื่องราวนะครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตว่าเรื่องราวของฟุตบอลนะครับหรือว่าอีกลมหายใจทางด้านของ Chang International Circuit ว่า บี อาร์ ไอ ซี ครับนะครับ
ครับผมบุรีรัมย์ทูเดย์ในช่วง
อ่า
And and Sport ช่วงนี้เราต้องขอบคุณน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ โดยบริษัทเบียร์สมบูรณ์สุขนะครับกำลังจะมีกิจกรรมดีๆสำหรับน้องๆที่รักในเสียงเพลง
ครับ อืม
รักในการเล่นดนตรีนะครับนั่นคือการประกวดวงดนตรีสิงห์ไลฟ์
ครับ
สองพันสิบสี่เล่นอย่างสิงห์มันอย่างสิงห์นะครับห่างหายกันไปตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันสิบ
สองพันสิบ
ครับผม
สี่ ปี
ใช่แล้วปีนี้สองพันสิบสี่กลับมาอีกครั้งชิงเงินรางวัลกว่า
กลับมาอีกครั้ง ครับ
สี่หมื่น บาท แล้วที่สำคัญครับสุดยอดไอดอลของน้องๆหลายคน
ครับผม นี่ฮะ พี่ป้อม
พี่ป้อมและพี่โต๊ะอัศนีวสันต์โชติกุล
ครับผม
ถ้วยรางวัลส่งมอบให้จากมือเลยนะครับเขาประกวด
ทุน ครับผม
สอง รุ่นพี่เปเล่ก็คือรุ่นมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่าและรุ่นประชาชนทั่วไปแปลว่ารุ่นประชาชนทั่วไปไม่จำกัดอายุ
สองรุ่นครับผม อือหือ ไม่จำกัดใช่ไหม
ใช่แค่มีใจรักในเสียงเพลงรักในการเล่นดนตรีก็สามารถมาสมัครได้นะครับผม
ครับ อันนี้ ไม่จำกัดจริงๆนะ
ใช่ครับ
ลงได้ไหม
สนใจจะประกวด <laughs> ขออนุญาตเป็นนักร้องนำ
<laughs> ไป
<laughs> คุณผู้ชมเนาะน้องๆที่กำลังชมรายการอยู่อยากจะร่วมประกวดความ
<laughs> อ่าครับผม
สามารถทางด้านดนตรีก็สามารถสมัครได้นะครับผม
ครับ
วิธีการสมัครเขามีสองแบบ
ครับผม
แบบแรกคือโพสต์คลิปของวงตัวเองไม่ว่าจะเป็นในห้องซ้อมหรือบนเวทีแชร์มาที่
อืม อืม
Facebook Fanpage ของเบียร์สมบูรณ์สุขนะครับผมถ้าสมัครแบบนี้จะมีการคัดเลือกเป็นพิเศษและอีกแบบหนึ่งก็คือกรอกใบสมัครอย่างเดียว
อ่าครับผม อ๋อ ครับผม
แต่จะพิจารณาหลัง
อ่า หลังจากนั้นนะครับผม
อ่า หลังจากนั้นก็จะคัดให้เหลือรุ่นละ
อ่า
ยี่สิบ วง
ยี่สิบวง
มัธยมศึกษา ยี่สิบ วง และประชาชนทั่วไปอีก ยี่สิบ วง
มาประกวดในรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายช่วงปลายเดือนธันวาคมณลานตลาดทองกู้เกียรติกูล
ไฟนอลด้วยกัน โอ้ ครับผม
สิงห์ไลฟ์ สองพันสิบสี่ เล่นอย่างสิงห์มันอย่างสิงห์นะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของเบียร์สมบูรณ์สุขนะครับหรือโทรศัพท์สอบถามที่หมายเลข ศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด เชื่อว่าน้องๆและคุณผู้ชมทุกคนที่มีใจรักในเสียงเพลงรักในการเล่นดนตรีเวทีนี้ไม่ควรพลาด
ครับผม โอ้โห
เพราะเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับสิงห์ไลฟ์
ครับผม
สองพันสิบสี่ เล่นอย่างสิงห์มันอย่างสิงห์ชิงเงินรางวัล สี่หมื่น บาท และก็ถ้วยรางวัลจากพี่ป้อมพี่โต๊ะอัศนีวสันต์นะครับเอาละบุรีรัมย์ทูเดย์ครับฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งถ้ามีข่าวอยากจะให้รายการของเราประชาสัมพันธ์ให้ก็สามารถส่งแฟกซ์มาได้นะครับที่หมายเลข
ครับผม
ศูนย์ สี่ สี่ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด หรือส่งอีเมลมาที่ บุรีรัมย์ ทูเดย์ แอท เอ็น เอ็น ที วี ดอท คอม นะครับรายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราผ่านช่องบุรีรัมย์
ครับ
Channel จานส้ม ไอ พี เอ็ม สองเก้าสี่ และ หนึ่งศูนย์เก้า และก็สามารถชมออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย
ก็ชมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนด์ แอนด์ ที วี ดอท คอม นะครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์โดยบริษัทเบียร์สมบูรณ์สุขนะครับคิดถึงสิงห์คิดถึงเบียร์สมบูรณ์สุขสุขทุกครั้งที่สั่งเราขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม